ค่ะ วันนี้เพจสมุนไพร55โดยยุ้ยนักบรรทอนบุญศรีนะคะ จะมาเกริ่นเรื่องนะคะ ที่จะคุยในเรื่องของเบาหวานให้ฟังกันนะคะ เราจะพูดกันทั้งหมด 6 ตอนนะคะ โดยคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะ แชร์เล่าให้ฟังก่อนว่าเราจะคุยตอนอะไรบ้างในเรื่องของหัวข้อย่อยนะคะ หัวข้อย่อยที่อันดับแรกนะคะ ก็คือสาเหตุของโรคเบาหวาน ส่วนตอนที่2นะคะคือโรคแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากเบาหวานนะคะ ตอนที่3ค่ะประเภทของโรคเบาหวานนะคะ ตอนที่4อาการของเบาหวาน ตอนที่5ค่ะ วิธีสังเกตอาการ นะคะ ว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่า ตอนที่6ไฮไลท์สุดท้ายนะคะ ก็คือวิธีการดูแล ตนเองขณะที่เป็นเบาหวานนะคะ มีวิธีการดูแลยังไงบ้าง กินอะไร ทานอะไร แล้วช่วยในการลดระดับน้ำตาลนะคะ แล้วมาติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ รอติดตามกันนะคะ ใน EP ต่อแต่ละตอนนะคะ สวัสดีค่ะ